สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโมเมนต์สุดอบอุ่นกันต์ กันตถาวรพลอยอัยดาพาลูกชายเที่ยวทะเลเป็นครั้งแรกต้องบอกว่าสิ้นสุดการรอคอยเมื่อคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงอย่างพิธีกรนักแสดงชื่อดังอย่างกันต์ กันตถาวรและพลอยอัยดานั้นได้โพสต์ต้อนรับน้องพร้อมเป็นครั้งแรกหลังภรรยาคลอดลูกเมื่อไม่นานมานี้และล่าสุดต้องบอกว่าเป็นโมเมนต์สุดอบอุ่นเมื่อกันต์ กันตถาวรพลอยอัยดาพาลูกชายน้องพร้อมเที่ยวทะเลเป็นครั้งแรกโดยงานนี้สาวพลอยอัยดาได้โพสต์รูปผ่านทางอินสตาแกรมโดยระบุข้อความว่าพาลูกมาเที่ยวทะเลครั้งแรกไม่บอกก็รู้พ่อแม่ลูกใครดีใจที่สุดขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ